สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่น่าฮักและเคารพเบิดสุผู้สุคนบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือต่างประเทศก็ยังดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้วทุกคนเลยโดยมาพบมาพ้อกับสาวหล้าน้อยในมื้อนี้สาวหล้าน้อยก็พา เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะมาหาทางน้องนวลตาเพิ่นทุกคนเลยซึ่งสาวหล้าน้อยก็บ่ได้มาหาในนะป้าเป็นเวลาโดนนานเนาะทุกคนเนาะตั้งแต่ว่าสาวหล้าน้อยปิดใจให้เพิ่นผู้ใดทุกคนเลย มื้อนี้ก็ออกมาฮอดเถียงไร่เถียงนาเพิ่นแล้วเนาะทุกคนเนาะอ่ามื้อนี้ทางน้องนวลตาก็ออกมาไร่มานาคือเก่าทุกคนเลย มาในมื้อนี้ก็สิมาถามอ่าเรื่องหัวใจของเพิ่นนำเนาะและก็เรื่องที่ว่าเพิ่นโดนอ่าโดนประจานในช่อง YouTube มาแหละทุกคนเลย ที่มาที่ไปเป็นแนวใดเนาะคือว่าถูกอ่าเขาเจ้าอ่าประจานเนาะโดยทางสาวหล้าน้อยก็สิชวน เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเข้าไปโอบไปร่มนำกันทุกคนเลยอ่าทางน้องนวลตาเพิ่นสิตอบจั่งใดเนาะ โดยก่อนอื่นก็ขออ่าฝาก เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าน้อยนี่เด้อทุกคนเด้อเพื่อให้สาวหล้าน้อยได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะช่วยเป็นแรงบันดาลใจให้สาวหล้าน้อยนี่เด้อทุกคนสบายด
เด้อ โดยสบายดี
ี
<laughs> สภาพ <chuckles>
<laughs> เป็นแนวใดมื้อนี้
เออ อ่า
อืม
ก็ ก็คือเก่าหั้นแหละ <chuckles>
คือเก่า
คือเก่า
<laughs>
โอ๊ย
ก็โดนแล้วเนาะที่ว่าเราบ่ได้มาเจอกันเนาะ
อ่า โดยแม่
อืมมื้อนี้ก็มาเจอกันครั้งแรก
เออครั้งแรก <chuckles>
เป็นเวลาเป็น อ่ะนับหนึ่งใหม่เด้ครั้งแรก
อ่านับ เออ ครั้งแรก <chuckles> นับหนึ่งใหม่เด้
เออนับหนึ่งใหม่เด้อบ่ได้มาแต่โดนแล้วบ่
อา
อยู่ดีมีแรงอยู่บ่
ก็อยู่ดีมีแรงอยู่ <chuckles>
อื ม <laughs> เป็นแนวใดคือว่าหน้าตา
<chuckles> เราบ่ได้แต่งหน้านะ
<laughs>
มื้อวานนี้เราไปถ่ายคลิปอยู่สุยแดดไหม้ เฮ็ดมื้อนี้บ่ได้แต่งหน้าเลยแบบคือคนที่เบิดนี่แหละ
อืม อืม
<chuckles>
<laughs> มื้อวานนี้ไปไสนะ
ไปถ่ายคลิปพู้ ไปเมืองจำพอนพู้
ป๊าดโตไปไกลแท้
ลงทุนเดะ <chuckles>
ไปกับไผมื้อวานนี้
ลงทุน ไปกับน้องวาสนาสองคน
อืม อือ ไปถ่ายคลิปไกลอีหลีเนาะ
อ่า โดยอยากให้
อ่าเพิ่นเป็นตากล้องให้บ่
อยากให้เอฟ ซีได้เบิ่งแหน่ <chuckles> แม่นตากล้องก็
อืม เป็นแนวใด
สะเปะสะปะ <chuckles> เออ
<laughs> เป็นแนวใดคือว่าแนวนั้น
โอ๊ย เห็นเพิ่นถ่ายแล้วก็เฮ็ดย้านลิง แล้วก็เฮ็ดร้องกีก ๆ หั้นแหละ <chuckles> โอ๊ย ตาเมื่อย โอ๊ย คลิป อ่า อ่า คลิปนั้นคือสิแบบ
<laughs>
คือสิเป็นตาเบิ่งอยู่ดอก มีแต่หัวกับหัว
เออ
แต่ยังบ่ได้เอาลง
บ่เอาลงแล้ว
ยัง ๆ อ่าเพราะว่า
เออจั่งบ่จั่งบ่เห็น
น่า โดย น่าจะมื้ออื่น มื้อนี้ลงไปคลิป
อืม
อ่า คลิป
คลิปหยังมื้อนี้
มะ อ่า คลิปตัวแบบ อ่า อยู่สุยหั้นนะ เพราะว่าน้องไปน้องได้สอืงคลิปเดะ
อ ม
ได้อยู่ดง
โดย
อยู่ดงลิงคลิปหนึ่ง อยู่สุยคลิปหนึ่ง ลงทุนไปเมืองจำพอนน่ะนะ
อืม <laughs>
ต้องให้ ว่าสิเอาจักสามคลิปแล้วบ่ได้
เป็นแนวใดคือว่าบ่ได้
อ่า มัน มันบ่มีหม้องให้ถ่ายแล้วเดะ
อืม เบิด
อ่า โดย
สถานที่เบิดก่อน
แม่น
มื้อนี้พักผ่อนมื้อนี้
พักผ่อน มื้อนี้พักผ่อนก็พักอีหลีเดะ <chuckles>
<laughs>
เฮ็ด นอนวันหาก็ตื่นนะ <chuckles> เออ พาแม่เพิ่นมาแต่ตลาดแล้วก็นอนวัน <chuckles>
แบบว่า อืม เราไปไกลเดะเนาะ
อ่าโดยแม่น
ร่างกาย
เมื่อยยามขับรถ ป๊า
อืม ขับเอง
แม่น น้องวาสนาก็ขับรถก็ย้านแต่ลงคลอง <chuckles>
อืม เป็นแนวใด <laughs>
อืม
เพิ่นขับรถบ่เก่งบ่
อ่า โดย เพิ่นยังขับรถบ่แข็งเดะ
อืมอืม ๆโดย
อืม
ๆ เออ แล้ว แล้วเป็นจั่งใดทุกมื้อนี้เรื่องหัวใจ
อ่า ก็ขึ้นเรื่อยเรื่อย
ขึ้นเรื่อยเรื่อย
อา
ฮอดร้อยแล้ว
โดย ก็ ก็ ก็ยัง แต่ก็ขึ้นเรื่อยเรื่อย <chuckles>
<laughs>
เอ
จักเปอร์เซ็นต์เรื่อยเรื่อยหะ
อ เออ ก็แปดเก้าสิบนี่แหละเนาะ จักหน่อยก็ฮอดร้อยแหละ
อืมแปดเก้าสิบ
ขึ้นเรื่อยเรื่อย แม่น
ก็ยังคุยกันอยู่บ่ทุกมื้อนี้
อ่า โดย คุยกันอยู่
อืม อือ ๆ
แต่ก็น้องก็บ่ได้ค่อยมีเวลาคุยกับเพิ่นนะช่วงนี้
เป็นแนวใด
จัก ไป ไปถ่ายคลิปมาแล้วก็เมื่อย แล้วก็มีแต่อยากนอนโลดแหละ
อืมอือๆโดย
<chuckles> เฮ็ดตัดคลิปโพสต์คลิปแล้วก็น้องก็สินอนโลดแหละ
อืมได้บอกเพิ่นอยู่บ่
อา ก็บ่ได้บอก <chuckles> เพราะว่า ว่าเวลา เวลาน้องโทรไปเป็นเวลาที่เพิ่นแบบบ่ค่อยว่างหั้นนะ
<laughs> อื
แต่ละเทื่อก็เลยแบบบ่กล้าโทรไป
ม
แล้วก็ เออ
อืม
ก็ตื่นค่อยบอกหั้นนะ เพิ่นโทรมาค่อยบอกเพิ่น
โดย <chuckles> เวลาว่างบ่ตรงกันเนาะ
อา โดย แม่น
เออๆ
จักหน่อยแฮ่งคักแล้ว จักหน่อยน้องก็เสื้อน้องมาฮอด ขายเสื้อก็แฮ่งสิบ่ได้มีเวลาคุยกันหนักกว่าเก่าอีก
อื ม แม่นแหละ ตอนนั้นเจ้าเว้าว่าขายเสื้อเนาะ
อา โดยแม่น
ยังบ่ทันได้ขายบ่ตอนนี้
อ่า น้องสั่งเขาเจ้าเฮ็ดแหละ แต่มันใช้เวลาเดะ เพราะว่าน้องเฮ็ดเป็นแบรนด์เจ้าของ
อื ม โดย
เป็นแบบเฮ็ดเสื้อเจ้าของแบบให้ใช้ สั่งเขาเจ้าออกแบบให้แบบ แบบบ่คือไผหั้นนะ
โดยแบบบ่คือไผแบบใดเดะเนาะ
อา <chuckles> แบบ <chuckles> แบบบ่คือไผหั้นนะ
<laughs> เออ
มันเลยแบบ เออ ใช้เวลา
มาทันสงกรานต์อยู่บ่
อ่า น่าจะทันนะ
อืมเฮ็ดแบบว่าเฮ็ดดิ้นสงกรานต์นี่บ่หรือแนวใด
คัน บ่ มันคล้ายคล้ายเสื้อสายปาร์ตี แล้วก็แบบคนมักไก่ตีประมาณนี้
อ๋อ
เอาใจคนมักไก่ตี
เออ
เพราะว่าซุมื้อนี้น้องเห็นแต่ผู้ชายเนาะ
เออๆโดย
ไผก็แบบเข้าหาไก่ตีหั้นนะ
โดย
แบบเฮ็ดออกมาแบบประมาณนั้นเขาน่าสิอุดหนุน
อืม โดย <laughs>
<chuckles> คิดว่านะ
เออ เริ่มต้นราคาเท่าใดบัดนี้
อ่า ราคาเริ่มต้นบ่ อ่า น้องสั่งเฮ็ดก็แสนกว่า
<clears throat>
แล้วก็สิ ก็อยู่ อยู่ประมาณหลักแสนปลายนี่แหละ
อืมโดยๆ
อ่าต้องเบิ่งเสื้อก่อน เอ่อ จั่งตีราคาขาย
อืม ว่าเนื้อผ้ามันเป็นแบบใดเนาะ
อา โดย โดย
อืม อือ แล้วแบบว่าเรื่องอิหยังเกาะ อ่าที่ว่าสิขายอีกน่ะ
อา อา เรื่องหยัง ขายหยัง
เออ เจ้าว่าสิขายหยังนอกจากเสื้อน่ะ มีอิหยังเกาะ
อ๋อ อันน่ะ ตอนน้องเคยเว้าแต่กี้แล้ว น้องว่า น้องว่าสิลุยเสื้อดีกว่า
อืมเอา
เพราะว่าเดี๋ยวเฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดหลายอย่างมันสิบ่เห็นทุนบ่เห็นกำไรเดะเราบริหารบ่ถูก
เออ แม่น ๆ เนาะ
<chuckles> โดยก็เลย
อืม
อ่า มา มา อ่า คิดว่าลุยเสื้อก่อนจักปีหนึ่งซะ
โดย
คันมันบ่ได้อีหลีก็สิเซา <chuckles> อ่า ก็สิเฮ็ด YouTube ไปนำ
<chuckles>
ขายเครื่องไปนำ อืมโดย
โดย ๆ อืม แต่คนคนเดียว
อือ
คือมาเฮ็ดหลายอย่างแท้บัดนี้ เอาเวลาใดไปคุยผู้บ่าวบัดนี้ <laughs>
อา <chuckles> คุยมื้อละเทื่อสองเทื่อก็พอแหละ นำผู้บ่าวน่ะเอาไว้ก่อนเนาะ
เออ
อ่า
โดย
น้อง อ่า เฮ็ด เฮ็ดพอสร้างพอสาหั้นนะจักหน่อยลูกใหญ่แล้วลูกสิบ่
อืม
อา อ่า สิบ่อายหมู่ จักหน่อยลูกสิใหญ่แล้ว
โดย อืม อือๆ
อืม
เฮ็ดเพื่อลูกเนาะ
อ่า โดย
โดย ๆ อา มื้อนี้เอื้อยมาก็ คือในมื้อนั้นเห็นในช่อง YouTube
อา
คือว่าถูกประจาน
โอ้ย ถูกประจาน มื้อนั้นไปปลดปล่อย <laughs>
<laughs>
เอ้า อ่า ก็สิว่าจั่งซั้นก็แม่นเนาะคนเราแบบ
โดย
อ่า คือกลางวันน้องก็ออกมานาซี้ ตอนแลงก็เข้ามานอนเรือน
อืม
อ่าพอมีงานเนาะ
โดย
คนเรามันก็ต้องไปผ่อนคลาย ไปปลดปล่อยพื้นที่ส่วนตัว
อืมแม่นๆ โดย
แต่ก็บ่คิดบ่ฝันหั้นนะว่าเจ้าของสิเป็นคนดังขนาดนั้น <chuckles>
<laughs>
เออ
คือมีนักข่าวจับตาอยู่
อา นั่นแหละ อา ก็บ่คิดบ่ฝันว่าเจ้าของเป็นคนดัง
อืม
อืม ก็เลยแบบ
โดย ๆ
อ่า ก็ ก็เฮ็ดในสิ่งที่มันบ่เหมาะแหน่หั้นแหละ น้องก็เป็นคนที่มักอัปเดต
อืม
มักอัปเดตใน
คือโดนโดนเพิ่นสิมีงานเทื่อหนึ่งเนาะ
อ่า โดย นั่นแหละ น้องก็แบบมักอัปเดตชีวิตประจำวันก็เลยแบบโพสต์ลง
อืม
แล้วก็ได้ขึ้นข่าวหน้าหนึ่ง
โดย ๆ
<chuckles> อือ คนดังเดะวะ <chuckles>
<laughs> เออ เพิ่นไปเว้าในทางที่บ่ดีบ่
อ่า โดย แม่น ดังก็ดังในทางที่มันลบเดะ บ่ได้ดังในทางที่มันบวก
เออ
ก็อย่าก็ยังเป็นคนดัง
เออๆ โด <laughs>
<chuckles> เออ
เป็นจั่งใด ค อ่า ไผก็รู้บ่ คนดังเดะเนาะ
อาโดยแม่น อย่างน้อยก็บ่มีคนรักคนแพงก็มีคนเข้ามาด่า
เออ
<chuckles>
<laughs>
เออ เออ
เออ ก็คือตั้งแต่มื้อนั้นมาเนาะ ก็แบบว่าทาง
น่ะ
เอฟ ซี เพิ่นก็ทักมาให้กำลังใจอยู่บ่
อ่า ทักมาหลายแล้ว แต่น้องบ่ได้อ่านนะ น้องเว้าอีหลีน้องบ่ได้เคยเข้าไปอ่าน
อื ม
เนาะอ่า
โดย
น้องจักเป็นหยังเลยแบบบ่อยากอ่านชงอ่านแชต <chuckles>
<laughs>
เป็น เป็นที่แบบว่าไผอยากทักมาก็ทักบ่ได้อ่านเดะ
เอ อ อื
<chuckles> เฮ็ดแต่ละมื้อก็เฮ็ดถ่ายหน้าวนนำ
มอือๆ
อ่า แบบหาศึกษาในเรื่อง ในเรื่องที่น้องคิดหั้นแหละ น้องคิดอยากเฮ็ดหยังน้องก็แบบหาศึกษานั้นในช่อง
โดย อื
หาศึกษาแนวนั้นแนวนี้หั้นนะ
ม
แบบบ่ได้วนนำชกนำแชต
โดย เอาความรู้ไว้ก่อน
อา โดย <chuckles>
<laughs>
อ่า จักหน่อยเพิ่นว่า เอ้อ มันไปหลิ้นน่ะไปได้ ตอบแชตบ่ได้
<laughs>
<chuckles> พอแรงอยู่แหล้วเนาะ
คือไปมื้อนั้นมื้อเดียวแม่นบ่
อ่า โดย ไปมื้อเดียวมันก็มีงานเนาะ
อื ม
คนเรามันก็ต้องไปอยู่แล้ว
โดย ไปกับหมู่บ่มื้อนั้นนะ
แม่น ไปกับหมู่สองสามคนนี่แหละหมู่มีแต่ผู้หญิงดอก
อืมอือ ๆโดย ๆ คือโดนโดนเราสิไปสังสรรค์กับหมู่เนาะ
อ่า โดย คนอื่นก็ไป
อืม
แต่เขาไปเป็นคนอื่น <chuckles>
โดย <laughs> แบบว่าเขาเจ้าแบบ อั่น บ่ได้เปิดใจบ่
เออไป
ก็เลยบ่จับผิด
บ่ เขาเจ้าอะ น้องเห็นคุคนเดะ คนบ้านเราน่ะ
อืมอันที่เพิ่นเปิดใจหั้น
คนแบบ แม่นแม่น คนที่ อ่า บางทีเป็นยูทูบเบอร์ก็มี เขาเจ้าก็ไป แต่แบบเขาเจ้าไปเป็นคือว่าหั้นแหละ
อืมอือๆโดยๆ
เขาเจ้าก็บ่ได้ลงข่าวนั้น <chuckles> น้องไปบ่เป็นน้องน่ะ
เออ คือเราแบบเป็นคนที่แบบว่ามักอัปเดตเนาะอา
อาแม่นๆแม่น
เราไปหั้นไปนี่ก็อยากให้เพิ่นเห็นนำหั้นนะ
อา นั่นแหละ
อา
อ่า อันที่จริงอะน้องไปวงมื้อนั้นอะ กลางคืนน้องก็โพสต์ อ่า คลิปไปวงตื่นมาน้องก็ไปสีข้าวให้อีแม่เฮ็ด
โดย
น้องก็แบกกระสอบข้าว แต่เพิ่นก็ตัดเอาแต่ในหั้น <chuckles>
<laughs>
เพิ่น อ่า ขิ นางเอกก็ตัดเอาแต่ช็อตมันเด็ด ๆ เนาะ <chuckles>
<laughs> ตอนยกกระสอบข้าวบ่เอาบ่
เออ อา นั่นแหละ จั่งว่า <chuckles> ตัดเอาแต่ช็อตเด็ดโพดอืม
<chuckles> เออ แล้วหลังจากนั้นก็ได้ทักหาทางช่องเพิ่นอยู่บ่
อ่า น้องได้เข้าไปคอมเมนต์
อื
เพราะว่าน้องบ่เคยรู้จักเพิ่น
ม
แล้วก็แบบ
โดย
อ่า น้องก็บ่ บ่เคยรู้เพิ่นซ้ำนะ น้องก็บ่เคยเห็นช่องเพิ่นซ้ำ อันนี้ก็เขาเจ้าส่งมาให้น้องเบิ่ง
อืม
น้องจั่งสิได้รู้
โดย ๆ ๆ
น้องก็เข้าไปคอมเมนต์หั้นแหละ
อื
อ่า เข้าไปคอมเมนต์เพิ่นเล็กน้อย
มอือๆ โดย แล้วเพิ่นได้ตอบอยู่บ่คอมเมนต์หั้น
อ่า เพิ่นได้ตอบประมาณว่า น่ารักบ่หรืองาม น้องก็ลืมหั้นแหละ เพิ่นได้ตอบประมาณว่า
<chuckles>
ว่า อ่า น่ารักซะเนาะ น่าสิประมาณนี้แหละน่ารักเลย
โดย
อ่า เอามาเป็นนาง อ่า นางเอกของช่องว่าเพิ่นเว้าประมาณนี้แหละ อิหยังวะน้องก็บ่จื่อ
เออ
อ่า ก็น่าสิประมาณนี้มั้ง
โดย เอาเป็นนางเอกของช่อง
อืม อ่าโดยนางเอกหน้าหนึ่ง
อืมแล้วเจ้าแบบว่าได้ ได้เลื่อนเบิ่งในคลิปของเพิ่นอยู่บ่ แบบว่าแต่ละคลิปแต่ละคลิปน่ะมีเจ้าอีกอยู่บ่
เอ่อ มี มีอยู่คลิปตอนน้องเปิดใจแรกแรก อ่าน้องก็บ่ว่าเนาะ
อืมอือ
เพราะว่าอันนั้นเพิ่นก็แบบเตือนคนของฝั่งเพิ่นเนาะ
ๆ โดย ๆ
แต่อันนี้น้องก็อยากว่าแหน่ เพราะว่าน้องก็ได้ปิดใจไปแล้ว แล้วก็ได้ปิดคลิปไปแล้วเนาะ
อื ม
แล้วก็
โดย ๆ
เพิ่นก็เอารูปน้องไปลงแบบบ่ขออนุญาตหั้นนะอีกอย่างก็แบบบ่ได้เคยืรู้จักกันอิหยังเนาะ
อ ม แม่น ๆ เออ
อืม
เอาไปแบบว่าเว้าสุ่มสี่สุ่มห้าเนาะ
อา แม่น เอาเว้าในทางที่มันดีก็
อืม
ก็สิบ่ว่าดอกเนาะ อันนี้แบบ
โดย
แบบตีลบเบิดเลยหั้นนะ
เออ
ตีลบเบิดเลย
เออๆ
แล้วคนเข้ามาคอมเมนต์ก็ เออ ตาสว่างจักทีหนุ่มไทย
<chuckles>
อา บางคนก็เฮ็ดอะอ่า
เออ
คอม อ่า อิหยังวะ เป็นจั่งใดน้องนวลที่ น้องนวลตาที่แสนดีหั้นนะ อันนี้น้องก็
อื ม
น้องก็บ่ได้เคยบอกว่าน้องดี <chuckles>
โดย ๆ
อ่า น้องก็บ่ได้เคยบอกว่าน้องดีเนาะ
อืม
แต่เพิ่นก็คิดไปเองหั้นแหละ
โดย
<chuckles>
คือแบบว่าคลิปมันไปทางนั้นเดะเนาะพอ
อา
อ่า อ่า คนที่เข้าไปเบิ่งเนาะเพิ่นก็สิไปตาม
อาแม่น แม่น แล้วก็ อ่า คำเว้าที่แบบว่า อิหยังอะ หนุ่มไทยฝากเงินให้ไปกินเหล้ากินเบียร์เพิ่นน่ะ
อื
มื้อนั้นน้องไปน้องยังยืมเงินนำแม่อยู่เลย
ม <laughs>
<chuckles> ให้ถามน้องวาสนาก็ได้มื้อน่ะ
อา เออ
อา
ยืมเงินนำแม่ไปดิ้นไปเที่ยวเออ <chuckles>
อาโดยแม่นอ้าวเนาะ มันโดนโดนมีเทื่อหนึ่ง มันบ่ได้มีทุกมื้อเดะ
โดย เออ
อา
แม่นเนาะ
แม่น คนเรามันก็อยากไปผ่อนคลายเนาะ
อืม โดย ๆสิให้เรา
อืม
อั่น อยู่แต่ไร่แต่นาทุกมื้อทุกวันเนาะมันก็
อาโดยมันก็เป็นไปบ่แม่นเนาะ
อืม
คนเรามันก็มีมุมดีมุมชั่วหั้นแหละเนาะ ไผสิดีเบิด
แม่นๆ ๆ
โอ้ คันน้องดีขนาดนั้นน้องคือสิบ่เป็นแม่ร้างดอกน้องว่า
<chuckles>
<chuckles> อ่า น้องก็มีข้อเสียหลายเนาะข้อดีก็มีอยู่แต่ก็น้อย
เออ โดย ๆ
<chuckles>
คือคนเราก็ต้องมีข้อดีข้อเสียเนาะ
อา โดยแม่น
คือเวลามีบุญมีงานเนาะ เราก็อยากไปเบิ่งเนาะว่า เออว่าในงานหั้นมีหยังแหน่
อา
อ่าอย่างเช่นคันว่ามีวงเนาะ
อาโดย
หมู่ชวนเข้าเราก็เข้าแบบนี้หั้นนะ
อา อาโดย แม่น
อา
คืออย่างตัวน้องนี่ น้องใหญ่มาแบบน้องก็เอาผัวโลดหั้นนะ
โดย
พอน้องเลิกกับ อ่า กับผัวเก่าเนาะ มันก็
โดย
แบบน้องก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่หั้นนะ มันก็แบบมีอาการอยากหลิ้นอยากเที่ยวหั้นแหละเนาะ
อืมอือ
น้องก็ยังแบบบ่เคยไปแบบ
โดย <chuckles>
อ่า บ่เคยไปเปิดหูเปิดตาอยู่ไสนะแต่กี้ก็ อ่าแบบใหญ่มาก็ได้เอาผัวโลด
อืมอือ ๆ
ก็แบบ
โดย
ก็แบบสร้างครอบสร้างครัวแหละแต่กี้เนาะพอมันมันพลาดก็
ๆโดย
อ่า แบบเริ่มต้นใหม่มันก็แบบอยากมีไปหลิ้นไปเที่ยว
อืม <laughs> คือน้องนวลตาตอนนี้ก็อายุยี่สิบปีเนาะ
อา อา โดยแม่น
อืมกำลัง อ่า อยากดิ้น อยู่ในวัยดิ้นเนาะ อ่าส่ำนี้หะบางคนเนาะ
อา อา อาโดย
อา คันโดนโดนเราไปเทื่อหนึ่งก็บ่ให้ว่ากันเนาะ ให้เข้าใจ
อา อาโดย
อา เราบ่ได้ไปทุกมื้อ
อาจสิมีอ่า บ่เหมาะสมบ่ควรแหน่หั้นแหละ <chuckles>
โดย <laughs>
อันนี้น้องก็รู้อยู่แต่
ก็ให้มองผ่านซะเนาะ <chuckles>
อ่า โดยแต่ก็รู้อยู่แต่ก็เฮ็ดหั้นนะแบบ <chuckles> มันมันปะ
เออ <chuckles>
คันได้ คันได้เมาแล้วมันแบบอิหยังมันก็ได้ฟีลเบิด
เออ
<chuckles>
เออ ๆ เวลาเราแบบว่าหะโดนโดนเราก็ดื่ม กินเหล้ากินเบียร์เทื่อหนึ่งเนาะ
อา ๆ โดย เราก็บ่ได้กินแบบเป็นนิสัยไปเลยหั้นนะ
อืม โดยๆ
กินแบบมีเทศกาลมีงาน อ่า
อืม
คนเรามันก็ น้องว่าคู่คนเดะ
แม่น ๆ
แม่นเนาะแต่
เกือบทุกคน
อ่า โดย มีบุญมีศีลไปซี้เนาะ ไผก็แบบอ่า
โดย
ต้องแบบไปผ่อนคลายแหน่แหละ ทุกคนแหละน้องว่าเนาะ
อืม <chuckles>
บางคนกินคุมื้อด้วยซ้ำ
เออแม่น
อืม
ๆ เพียงแต่ว่าเพิ่นบ่ได้อัปเดตลงเนาะอืมโดย
อาโดย ๆ
คืออย่างเช่น มื้อนี้ออกมานา
แม่น ออกมานาพาแม่เพิ่นไปตลาดแล้วก็ออกมานา
<chuckles>
ก็ได้เมื่อยแรงก็นอนเบิดมื้อ
เออ
<chuckles>
โดย แล้วมื้ออื่นวางแผนสิไปทางใดอยู่บ่
อ่า มื้ออื่นวางแผนว่าสิออกมาถ่ายคลิปอยู่แถวนานี่แหละ อา
อืม ถ่ายคลิปอยู่แถวนา คลิปหยังบัดนี้ แถวนานี่
เออคลิปหาหน่อไม้หน่อมันไปซั้นแหละ <chuckles>
เออ ไผสิเป็นมือกล้องให้บัดนี้
น้องวาสนาคือเก่าหั้นแหละ
<laughs>
สะเปะสะปะก็อย่ามันเด้อ เอื้อยกับน้องเด้อ เฮ็ดแนวใด <chuckles> จักไผสิมา
เออ <chuckles> ไคกว่าบ่มีเนาะ
อ่า โดย จักไผสิมาจับให้เราหั้นนะเออ
เออ โดย ๆ
อืม
เออ เป็นจั่งใดแบบว่าเอาลงก็ อ่า ยอดวิว คะ ดีอยู่บ่
หลักร้อย <chuckles>
หลักร้อย อืมคลิปนั้นคือเห็นหลักพันอยู่
อาโดย
หลักพันก็มี
อ่า หลักพันมีอยู่สองคลิป เพราะว่าน้องหาก็ลงจักคลิปว่าห้าคลิปมื้อนี้
อื มเออ
ห้าคลิปมื้อที่น้องโพสต์นี้เดะ
หากเอาลงห้าคลิป
อ่าโดย
ยอดซับเดะสะ
ยอดซับสไกรบ์บ่
โดย
โอ้ หลัก หลัก หลักสิบ <chuckles>
<laughs>
เอาอีหลี อ่า มีคลิปนั้นเนาะ คลิปนั้นมันพุ่งเดะ คลิปที่น้องนั่งตะลากน้องเว้าน่ะ
อื
อ่า
ม
ยอดซับก็ประมาณห้าสิบติเบาะ
อื
อา
มอือๆ
ประมาณนั้น
โดย ๆ แล้วผู้ติดตามเดะ ไปฮอดไสแล้ว
ผู้ติดตามสี่ร้อยกว่าคน
อื
<chuckles>
ม ก็
หา หาก็เอาลงคลิปเนาะอา
โดยก็ถือว่าไวเนาะ แป๊บเดียวหนึ่ง
อา โดย โดย
อืม ก็ได้ห้าคลิป
แม่น <chuckles>
<laughs>
เพราะว่าหาก็เริ่มถ่ายเดะ จัก
โดย ๆ
แต่ตอนแรก มื้อแรกก็จักสิถ่ายหยังหั้นนะ <chuckles>
อื ม คิดหาคอนเทนต์บ่ออก
แม่น ก็เลยมื้อนั้นก็เลยแบบ อ่าแม่เพิ่นดูดปลาก็เลย
<chuckles>
เออ ถ่ายลงซะ <chuckles>
เออ เออ ๆ เห็นอยู่มื้อนั้นน่ะ
อา อา
ไปดูดอยู่ไสคะ
ดูดอยู่พู้นเดะ อยู่ใน อั่น ร่อง ร่องทางสิมา
อืม อือ ๆ ได้หลายอยู่บ่ปลาหะ
อืม อ่า กินประมาณทิตย์หนึ่ง <chuckles>
อ๋อ เติบ หลายเติบเนาะ ทิดหนึ่ง
โดยแม่นเฮ็ดกินเช้ากินแลงเดะ เช้าแท่งเอ๊ย
<laughs>
เช้าเลี่ยง โอ๊ย
<laughs>
เช้า แลง เที่ยง โอ๊ยเนาะ <chuckles>
เออ เช้า แลง เที่ยงเลยอืม
อาโดย กินเป็นทิตย์ ป๊าโต้ ยอม ยอมอยู่เดะ
<laughs>
ยอมอยู่เดะตอนน่ะ
เออ
ช็อตเดะ <chuckles>
โดย <laughs> ช็อต
ก็ช็อตเดะตอน
เออแม่นอยู่บ่ ช็อตนี้หึ
อาแม่นนั่นแหละ
<chuckles> อา แต่ว่าเรื่องหัวใจก็ อั่น แปดเก้าสิบ แล้วเนาะ
โดย ก้าวขึ้นไปเรื่อยเรื่อยหั้นแหละ
อืม
อืม
คุยกับเพิ่นคนเดียวบ่หรือว่ามีคนอื่นนำ
แม่น
<laughs> คุยกับเพิ่นคนเดียวเนาะ
แม่น นอกจากสิคุยกับไผนะ
อืม
บ่อยากคุยใด บ่มักบ่อยากตอบแชต
โดย
มักที่แบบไปฟังแบบเขาเว้าอิหยังใน YouTube
อืม <laughs>
ไปฟังแล้วก็ไปเบิ่งคลิปเจ้าของก็เฮ็ด
เออ
ไปเบิ่งคอมเมนต์แล้วก็ เออ คิดตายแล้วบัดนี้
เออ
แต่ละมื้อแต่ละวัน อืม
อืม <chuckles> เราก็โอเคเนาะมื้อนี้เนาะเออ
อาโดย
เราทางเราก็ได้มาหา มาถามไถ่เรื่องหัวใจแล้วก็เรื่องที่ว่าโดนประจานเนาะ
อาโดย
ก็ได้อ่า ชี้แจงเบิดทุกอย่างแล้วเนาะ
<chuckles> คนดังเดะค่ะ
<laughs>
<chuckles> เออ
โดย อ่า ไว้พ้อกันในคลิปหน้าเนาะ
เออ ๆ อาโดย ๆ เอ
โดยสบายดีเด้
อ โดย สบายดี
อ